สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยายย่างมาได้ไกลแล้วเด้อ ตอนนี้สงสัยน้ำเพิ่นเหลือหน่อยจ้ะเพิ่นเลยปล่อยแค่สองอัน สองช่วงเนาะสองช่องเนาะ ตะกี้มันสิมีสี่ช่องจ้ะ เพิ่นปล่อยแค่สองช่อง หม้องยายเคยขับรถมาเลยจ้ะพุ่นยายขับรถมาจอดตรงข้ามแต่มื้อนี้ ยายว่า บ่ได้จำเป็นสิต้องขับรถจ้ะย่างเล่นไปเรื่อยๆ สบายสบายจ้ะมื้อนี้ บ่ได้ซีเรียส ย่างลงมาเล่นได้เลยเพิ่น น้ำมันน้อยแล้วจ้ะเนี่ย เนาะพี่น้องโขดหิน พู้นหม้องนี้ก็ย่างได้เด้อจ้ะเด้ อย่างเล่นไปเรื่อยๆ สามารถย่างได้จ้ะ พอเวลาอันหน้าซัมเมอร์พวกเพิ่นก็จะ ลงมาอัน นั่งเก้าอี้อยู่นี่ล่ะจ้ะเอาเก้าอี้พลาสติกอะจ้ะ เอามานั่ง แล้วก็กระโดดน้ำอยู่นี่ บ่ได้ยากเด้พี่น้อง วิถีชีวิตคนสวิตเซอร์แลนด์ สบายสบาย เป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำเพิ่นลอยอยู่ตัวเดียวจ้ะเห็นบ่ แต่อัน พันธุ์นี้เพิ่นสิมุดดินเอ๊ะมุดน้ำได้จ้ะนะ เห็นบ่พี่น้องมีอยู่ตัวเดียว เพิ่นตกใจคนจั่งซี้เพิ่นจะมุดดิน เอ้ยมุดแต่ดิน <laughs> มุดน้ำไปเลยจ้ะแล้วไปโผล่อีกไกลๆเลย <laughs> นะจ๊ะ คือมีตัวเดียวบุนี่ หมู่เพิ่นไปทางใดเบิดบุนี่บ่รู้ แล้วยายก็จะอวยกลับแล้วจ้ะ อวยกลับ ลางเทื่อเพิ่นก็มีลมปล่อยๆนะพี่น้องลางเทื่อก็บ่มี คันยามใดยายสิเฮ็ดวิดีโอเพิ่นก็มีเอาโลด เสียงน้ำเพิ่นจะไหลแรงจักหน่อย เดี๋ยวยายสิอันย่างข้ามถนนไปทางพู้น บ่จ้ะ ยายเห็นเป็ดคู่หนึ่งแต่มีแต่โตผู้จ้ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้านั่น มีสี่โตจ้ะ ตัวเมียเพิ่นนอนอยู่โขดหินน่ะจ้ะ คู่หนึ่ง แล้วก็พูนคู่หนึ่งจ้า อ้าวตาลายบ่พี่น้องจ้า เนี่ยจ้ะอีกคู่หนึ่งสี่โต เพิ่นอยู่โขดหินจ้ะ เพิ่นคือมีตัวเดียวบ่นี่ผู้นี้ บ่มีตัวแม่บ่หรือว่าเพิ่นเป็นตัวแม่ยายก็บ่จัก ยายบ่ค่อยรู้ดอกจ้ะนก เป็ดน้ำ พันธุ์นี้เพิ่นจะมักมุดน้ำดิ มุดน้ำได้จ้ะ เนี่ย ยายย่างขึ้นก่อนบัดนี้จ้ะ หม้องนี้ล่ะพี่น้องวัยรุ่นเพิ่นก็จะมา ย่าง เอาอันผ้ากันหนูมาปูนั่งอยู่โขดก้อนหินเพิ่นกระโดดตามจ้ะ เล่นน้ำ หน้าอัน ซัมเมอร์ เหลือจักหน่อยก็แซวซะล่ะพี่น้อง เพราะว่าใบไม้ก็เริ่มกำลังเริ่มสิป่งแน่เนาะ เป็นยอดคือจั่งยอดบักขามอ่อนเนี่ยพี่น้องจ๋า <laughs> มีคนย่าง อยู่เทิงๆยายก็ค่อยย่างช้าๆเอา ห้องนี้ก็เป็นห้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง มีฮอดแอร์พู้นเดะบ่ได้ธรรมดาเดะ ห้องนี้ มื้อนี้ คนแล่นรถหลายจ้ะแถวนี้ ตรงสะพาน พู้นรถคือจั่งติดหลายแท้พี่น้อง อยู่เทิงสะพานถนนใหญ่พู้น ลมสิหลายเด้อจ้าเด้อ ลมแรงแหน่จักหน่อย <laughs> ย่างออกกำลังกายจ้า ขอให้ร่างกายแข็งแรง ยายอันครัวเพิ่นนั่นไหม้น่ะเนาะไหม้กระทะน่ะพี่น้อง ยายกับสามี แล่นเข้าไปเปิด หูดังไงจ้ะ หูดัง <laughs> กับผมนี่สาสามเทื่อยังดำปื้อๆอยู่จ้ะ จ้า ย้ายไปทางนี้มานี่ พากันแล่นไปเปิดประตูครัวออก ควันสีดำมันพึบออกเลยเด้อพี่น้อง หูดังกะดำเสื้อผ้านี่ดำเบิด <laughs> อันหายใจไปเนี่ยพี่น้องดำปื้อๆอยู่ สามีเพิ่นสั่งอันแนวมาให้หยอดหูดังล้างอิหยังเพิ่น แล้วเพิ่นก็ซื้อยามาส่งให้ดื่มจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่รู้ดอก เพิ่นก็ดื่มนำ ลูกจักคนเพิ่นก็ให้ดื่ม บ่ได้ดื่มแต่คนน้อยจ้ะ คนน้อยบ่อยู่ คนน้อยไปเล่นนำหมู่ คนย่างหลายๆเด้อจ้ะเด้อย่างออกกำลังกายกันมื้อนี้ คนย่างกล้าย่างเข้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าลมมันบ่ค่อยแรงจ้ะ คนมานะจ้ะ ก็จะมีแต่ลูกชายใหญ่อะจ้ะ กับลูกชายกลางได้กินนำ เพราะว่าสามีเพิ่นจบด็อกเตอร์เนาะ เพิ่นฮู้ดีล่ะจ้ะ ยายไผเขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดแหละ <laughs> บ่ได้ฮู้นำดอกจ้ะ โอ้ มีคนย่างนำหน้ายาย เป็นผู้หญิงจ้ะ ย่างไวๆเด้อพี่น้อง ย่างไวขนาด ฝรั่งนั่น แต่พอเพิ่นพากันไปเมืองไทยเพิ่นพากันย่างดีแล้วแหม มีเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นมาย่างเดินทางหรือจั่งใดเนาะพี่น้อง เพิ่นมาสร้างเป็นกระท่อม เป็นอันนี้ไว้ ยายไปเบิ่งก่อนจักคราว หม่องนี้ก็แปนเติดล่ะพี่น้อง เพิ่นมีโต๊ะให้นั่ง เดี๋ยวยายสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังไว้ มื้อนี้ได้ยินเสียงอันนั้นแล้ว ขี้กกขี้เกียม กระดุดกระดุดแล้วพี่น้องจ้า ซุมื้อนี้เงียบ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดว้าหม้องนี้ก็ย่างได้ตัวนี้ เนี่ย มีหม้อง เฮ็ดไฟให้ย่างอยู่จ้ะ มีหม้องย่างหลายหม้อง เพิ่นก็สิพากันเล่น อยู่นี่แหละ เป็นเมืองอื่น หม้องที่ยายอยู่นี่ นี่จ้ะ เพิ่นเฮ็ด เป็นกระซุ้มไว้ งามงาม เฮ็ดเป็นกระซุ้ม สองอันไว้จ้ะนี่ นี่จ้ะ สองอัน นี่เพิ่นก็มัดไว้น้อยๆจ้ะ เอายายขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแม่เด้อจ้าเด้อ อันเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิป ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นำแม่เด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า